ไม่มีบุญเหมือนเขามันยังไม่ถึงวันของเรานะครับใจเย็นๆนะครับโอกาสมันยังมีพรุ่งนี้เสมอ ถูกลอตเตอรี่ห้าใบเลยเหรอโอ้ยดีใจด้วยครับโอ้โหดีใจด้วยดีใจด้วย ดีใจด้วยดีใจด้วยครับ ให้หวยแล้วก็มานอน ได้ครับขอบคุณนะครับนะตอนนี้เดี๋ยวในไลน์ผมว้าวุ่นกันมากนะครับก็อยากจะทำบุญกับเปียเสนายนะครับเดี๋ยวบัญชีเดิมเลยบัญชีพี่บินเลยครับบัญชีพี่บินเลยใครร่วมบุญกับพี่บินนะครับ ไม่ต้องมาเลี้ยงกาแฟนะครับไม่ต้องเลี้ยงกาแฟนะครับไม่เอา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 นะครับ <laughs> ดีใจด้วยครับใครใครร่วมบุญกับ กับพี่บินนะครับผมถึงบอกว่าเมื่อกี้ผมเล่าให้ให้กับทุกคนฟังไปแล้วครับกับพี่หน่อยฟังไปแล้วพี่หน่อยที่เป็น เอฟ ซี เขามานั่งฟังผมเล่าเขาไม่รู้เลยเขาไม่รู้โครงการว่าบินบรรลือฤทธิ์ทำอะไรบ้างเคยติดตามแต่เขาก็ไม่ได้ติดตามตลอดเขาแค่ดูผ่านๆเคยติดตามแล้วเออดูว่าพี่เขาทำอะไรอย่างนั้นอย่างนี้แต่พอวันหนึ่งมีเปลี่ยนนายเนี่ยเขาก็มานั่งฟังผมพูดว่าพี่ท็อปพี่ท็อปเขาทำอะไรโครงการอะไรเราก็เล่าเขาฟังว่า มีบ้านสุขสุดท้ายหนึ่งนะครับมีคนอยู่นั่นประมาณเกือบยี่สิบนะครับตอนนี้เสียเอ่อเสียไปได้บ้างแล้วนะครับ อ่าอย่าเข้าไปลูกอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปนอนตรงนี้แหละอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป นอนตรงนี้แหละนายนอนเสียเสียนอนตรงนี้เลยเสียเจ้าพ่อนอนตรงนี้เลยเจ้าพ่อนายตอนตรงนี้ก็ก็เสียไปมั่งแล้วนะครับก็เริ่มแออัดพี่ท็อปจะทำบ้านสู่ท้ายสองเพิ่มนะครับทำเพื่อเอ่อสำหรับผู้ที่ถูกทอดทิ้งหรือว่าดาราอาวุโสที่ที่ดูแลตัวเองไม่ได้หรือว่าครอบครัวดูแล ไม่ดีเพียงพอนะครับติดต่อพี่ท็อปมาพี่ท็อปก็จะเอา ดาราพวกนี้ดาราอาวุโสพวกนี้ซึ่งซึ่งเคยให้ความบันเทิงแก่แก่ประชาชนนะครับพี่ท็อปก็จะเอามาดูแลแล้วก็ ผู้ที่ถูกทอดทิ้งนะครับโดยที่ ไม่มีใครเลยลูกเต้าหรือว่าเป็นเป็นโสดยัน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  เป็นผู้สูงอายุไม่มีเคยมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มาดูแลเขาก็บอกโอ้ทำจริงเหรอทำเยอะเหรอบอกเจ็ดสิบเตียง นะครับเจ็ดสิบเตียงเนี่ยจะมีสร้างได้ประมาณยี่สิบเอ็ดล้านแต่หลังจากนั้นนะครับก็ต้องจ้างคนมาดูแลนะครับเงินเดือนเนี่ยทุกคนต้องมีเงินเดือนกินนะครับใครไม่มีใครเขาอาสาที่ไหนก็แล้วแต่ไม่มีใครมาดูแลฟรีๆนะครับเขาก็ต้องอยู่ได้ด้วยนะครับก็จะเป็นอย่างนั้นมันก็ต้องมีน้ำเลี้ยงต่อไปหลังจากสร้างเสร็จนะครับต่อไปเบื้องหน้าตลอดไปนะครับมันก็ต้องมีคงอยู่และอยู่ตลอดไปอาจจะต้อง ใช้บัญชีบุญของพี่ท็อปนะครับพ่อแม่พี่น้องอยากจะร่วมบุญอยากจะทำบุญวันเกิดก็บ้านสุดท้ายได้เลย นะครับบัญชีที่ให้ไปคือบัญชีของพี่บินบรรลือฤทธิ์ นะครับสองเจ็ดสามสองสี่หนึ่งหกสามสองห้านั่นแหละนะครับแล้วก็ฟาร์มแห่งศรัทธาที่วัฒนานครเนี่ยอันนี้นะครับพี่ท็อปดูแลวัวควายเกือบร้อยตัวนะครับเกือบร้อยตัวร้อยกว่าเนี่ยแต่มีล้มไปบ้างอะไรไปบ้างเนื่องจากเขาอายุมากหรือว่าโดนเป็นป่วยเป็นโรคเราก็มี ปศุสัตว์มาเข้ามาดูแลนะครับ นะปศุสัตว์เข้ามาดูแลก็ก็ก็ล้มไปมากแต่ไม่กินนะครับไม่กินห้ามไปกินพี่ท็อปสั่งกับคนงานว่าถ้าเขาล้ม อย่าไปกินเขาถ้าใครกินพี่ท็อปจับได้ไล่ออกเลยนะครับพี่ท็อปบอกไม่ให้อยู่เลยถือว่าคุณกินพี่น้องตัวเองคุณเลี้ยงเขาเหมือนลูกแล้วคุณกินเขาได้เหรอ คุณเลี้ยงเขาเหมือนเพื่อนคุณเลี้ยงเขาเหมือนคุณจะกินเพื่อนตัวเองได้เหรอ นะครับก็เลยก็เลยพี่ท็อปบอกว่าไม่ได้ห้ามกินถ้าใครกินเพื่อนตัวเองอยู่กับเขาไม่ได้ นะที่นู่นไม่กินไม่กินครับถ้าไม่มีการกินในแกนี้ ใช่คุณเต๋าครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมไม่ตอบนะครับผมไลฟ์สดอยู่นะครับผมไลฟ์สดให้แม่แม่เขาชื่นใจกับเจ้าพ่อนายหน่อย เจ้าพ่อนายให้โชคนะครับเจ้าพ่อนายให้โชคนี่ เจ้าพ่อนายให้โชคกับแม่แม่แต่ไม่ให้โชคคนเลี้ยงอย่างผมซึ่งไม่มีโชค เขาไม่ได้รักผม ก็รักพ่อเขาพ่อเขาก็ไม่โดน <laughs> คนไม่เลี้ยงถูกหวยคนเลี้ยงไม่ได้นี่เจ้าพ่อเขาดูนิสัยเจ้าพ่อผมขออนุญาตโบกเจ้าพ่อทีนะครับมันไส้มากมันไส้มากโบกเจ้าพ่อทีมันไส้มากนะครับ ก็ดีใจกับทุกคนด้วยดีใจกับทุกคนด้วยนะครับนะขอให้คนมีโชค นะครับนะเดี๋ยวงวดหน้าเอาใหม่ใครไม่มีโชคงวดหน้าเอาใหม่อันก็ต้องซื้อนะ ผมบอกเลยว่าถ้าอันก็ต้องซื้อมันมีแค่สองชุดเอง สองสามก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าสองสามก็หนึ่งเก้าแค่นั้นเอง นะยังไงคุณก็โดนตวงแล้วนะลงทุนหน่อย นะ เขาอั้นนะเราจะเอายี่สิบเราก็แทงสี่สิบยอมเสียสี่สิบบาทเพื่อได้ยี่สิบบาทก็โอเค แล้วนั่งก่อนลูกนั่งก่อนเจ้าพ่อนั่งก่อนฝนมาแล้วเจ้าพ่อ เจ้าพ่อฝนมาแล้ว นี่ครับ ต้องเรียกเจ้าพ่อครับพระสามสีต้องเข้าพระสามสีฝนมามืดเลยครับเดี๋ยวผมอาจจะต้องเอาเป็นนายขึ้นรถ ว้าวุ่นกันเลยครับแม่แม่อย่าว้าวุ่นนะไม่เป็นไรนะแม่แม่คนไหนไม่โดนก็อย่าไปคิดมาก งูยังมีงวดหน้าเสมอนะเสียนายยังอยู่ทุกคนต้องมีความสุข นะสร้างทั้งความสุขนะครับวันนี้ทุกคนจะมีรอยยิ้มและคราบน้ำตาใครที่ไม่โดนก็ถือว่ามีคราบน้ำตา <laughs> นะ ใครมีรอยยิ้มก็ดีใจด้วยนะครับโอ้โหผลมามืดเลยครับ ขอบคุณนะครับ ยังอยู่วัดครับยังอยู่วัดค่ะ เสียนายยังลุกไม่ขึ้นครับเดินไปตอนนี้ผมโดนอ่ะอุ้ยลมมาแล้วเสียนายเราขึ้นรถดีกว่า เสียเอาไงขึ้นรถเปล่า เสียเอาไงขึ้นรถไหมเสีย เสียฝนมานะเสียนะ แล้วถ้าเสียนะอ่ะเสียอย่างนอนก็นอนเดี๋ยวถ้าฝนตกเสียเปียก เสียทำผมโดนเล่นเสียโดนผมเล่นนะผมเปียกถ้า เจ้านายเล่นผมผมเล่นเสียนะ อ่าพาเสียเดินนะเอาเสียเดิน เสียเดินมา เสียเดินลุกขึ้นเดินเออเดินที่เสีย นะครับผมต้องพยุงเสียหน่อย พยุงเสียหน่อยนะครับเนี่ย เสียเดินหน่อยเสียเดินหน่อย ไปเสียเดิน เนี่ยพาเสียเดินหน่อยพาเสียเดินหน่อยเสียเดินเสียเดิน เสียเดินหน่อย นี่ครับ คอยนางคอยทางที่นางรอง ไปเสียเดิน ต้องดึงตึงนิดนึงครับพยุงเขาหน่อย ขอบคุณนะครับอ่าขอบคุณให้ของขวัญเสียขอบคุณให้ดอกกุหลาบกับเสียหน่อยอ่าวันนี้เสียพาทายโชคกับทุกคนนะครับ แต่ แต่ เสียบอกป้อแป้มากชีวิต ฝากเสียไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับอ่าทุกคนขอฝากเสียไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับงวดหน้านะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืม อย่าลืมเสียนะครับอย่าลืมเสียนะเดี๋ยวเจ้าพ่อเปลี่ยนนายจะให้อีกหนึ่งผลงานนะครับ วันที่สิบหกเจอกันเจอกัน เสียแน่นอนจริงๆครับ เสียขึ้นรถไหม ขอบคุณนะครับใครที่ ร่วมบุญนะครับแล้วก็โอนให้เสียนายนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บโอนไว้เลยโอนไว้เลยส่งมาเลยเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูแล้วเดี๋ยวรวบรวมมาให้เจ้านายนะครับว่ามีคนโอนใส่กระเป๋าเสียมานะเจ้าพ่อเจ้าพ่อเดินอ่าแน่นอนเดินไปเดินไปเจ้าพ่อเดินมาทางนี้ลูก มาทางนี้เดินใกล้ๆเราเดินไงเนี่ยอันนี้เขาเดินดีนะไม่ลื่น ถ้าไปเดินข้างบนอาจจะลื่นนะครับเนี่ยนะ เจ้าแต่ เขาสู้จริงๆนะครับผมบางทีผมมองเขาเนี่ยน้ำตาไหลเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาสู้จริงๆนะครับถึงขาเขาจะเดินไม่ค่อยไหวแต่เขาก็อยากเดินอยากเดินทุกคนไม่อยากให้เป็นภาระไม่อยากให้ใครต้องมาอุ้มนะครับไม่อยากให้ใครต้องมาอุ้มนะครับแต่เราก็สงสารนะครับเขาเดินไม่ไหวแต่เขาก็อยากเดินนะครับเขาสู้จริงๆนะฮะ นี่ครับ ไปขึ้นรถ ไปขึ้นรถทางนี้ลูกไป ไปขึ้นรถเสีย จะพอขึ้นรถดีกว่า ขอบคุณนะครับให้กำลังใจเสียนะครับไปเสียไปงุดขึ้นรถ ไปเสียขึ้นรถ มาเสียขึ้นรถ นี่นะครับ ลูกพี่ให้ไปอ่ะ อ๋อ โดนป่ะ โดนเขาป่ะ โดนเขาไหม โอ้โถ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ซื้อเลขนะ พี่ยอดซื้อป่ะ
มันอั้นมันอั้นซื้อแต่ซื้อเรื่องอื่น ซื้อแปดเก้าไม่ได้ซื้อเก้าไม่ได้ซื้อหนึ่งเก้า เสียรอเลยเสียนายนี่บัญชีโอนกันว้าวุ่นหมดแล้วแม่แม่เขาโอนกัน แม่แม่เขาโอนกันว้าวุ่นกันหมดแล้วนะเสียนายนะครับเจ้าพ่อนะครับ มีงวดหน้าเสมอไม่ต้องห่วงครับ มาแล้วครับ เจ้าพ่อเจ้าพ่อครับ เจ้าพ่อทำสว้าวุ่นเลยครับ เก้าหนึ่งเลย
ทำไมเมื่อวานไม่บอกฮะ อ๋อ
<laughs> อุ้ยโอ้โหหามาม้าเลยหามาม้า
เดี๋ยวนาย
หามาม้าเลยหามาม้าเออ ไม่ค่อยนะไม่ค่อยเขาไม่ค่อยเขามาไม่ค่อยเข้าหา <laughs> ครับเขาไม่ค่อยเห็นแล้ว
ทำไมอ่ะ รู้จักเขาไหม
เออ
นาย
นี่ครับนะมะเนี่ย
อ่ะ
อ่า ระวังนะอ่า ไม่ค่อยนะ เพราะเขาไม่ไม่ไม่มาม้าไม่ไม่ค่อยเห็นมาม้าไงแต่เรียกว่าเข้าใกล้เลยมันรู้นะ
รู้ไง
ดิ่งเขาหาเลยเออดิ่งเขาหาเลย
หลวงพ่อนั่งรอมาไม่เขาบอกว่า
ฝนก็ตกแล้วอะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ไปแล้วบอกเดี๋ยวโทรศัพท์มา
เดี๋ยวบอกเขา ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาสวัสดีค่ะ
รถใจเลย
ไม่ยังไม่เดินมาเลย
มาขับเองไหม
ไม่ไม่ค่ะ
ถึงอยู่ไหนไม่เห็นเดินมาเลย ไม่อยู่ในรถนะ
แม่ก็อย่างนี้ทุกทีเลย
อ๋อแล้วตึงเขาบอก
เนี่ยมาได้ไงเนี่ย
พักมาพักใหญ่แล้วครับ
เนี่ย
ตามมา
มาได้ไงเนี่ย
นั่งดูไลฟ์ทั้งคืนจนจบไลฟ์โอ้ยเราไม่ตามเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเลย
เนาะเปลี่ยนไหม
อย่าว่าอย่าว่าเลยพ่อเขายังไม่ถูกเลย
ดวงเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้
ตั้ง ตั้ง
<laughs> เขาเป็นคนจับเองนะเขาไม่ซื้อ
แล้วอยู่รถแล้ว
ในใน เอฟ ซี เอฟ ซี ถูกกันเยอะครับ
อ่า
เอฟ ซีถูกกันเยอะ
เดี๋ยวต้องมีรถเองไง
เอฟ ซี ถูกเยอะครับ
เอาไปเลยขับไป ขับตามไปเลย
ค่ะค่ะ
เอฟ ซี ถูกเรียบเลย
ไปไหนเนี่ย
โทรมาหาบานเลย เอฟ ซี เขา
ยื้อเฉยดินี่นี่เดี๋ยวพ่อมายื้อเฉยยื้อเฉยเดี๋ยวพ่อมาค่าโดน โอเคนะครับโอเคนะครับนะขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปดูในไลน์ในไลน์นะครับเดี๋ยวต้องกลับแล้วฝนมาแล้วครับเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ